ด้านไม่ได้เลยนะพังไม่เป็นีท่าเลยดูส้นเท้าแตกสิเป็นผู้หญิงนะเนี่ยทำไมเท้าแตกไม่สวยเลยไหนจะข้อศอกดำพื้นดำปีเลยอายผู้ชายหมด
สวัสด เป็นทางการ แม่น้อยสะกิดข่าวเก้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงอุดร มาถึงบ้าน
นี่อีกตาท้องลายมันจะคลอดลูก
เรียบร้อยปลอดภัย
นี่เลยพอก้าครีมเท้าส้นเท้าแตกในตำนานจริงๆทาได้ทุกส่วนของร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นเขาด้านศอกดำท้องลายเป็นต้น
เออ หลังจากที่เดินทางไปกรุงเทพมหานคร ไปทำธุระ
สมสำคัญ
เออ
เอเอช
ไป
เอ และวิตามิน บี สาม ช่วยผลัดเซลล์ผิว
ไปทำธุระ
สารสกัดจากสาหร่ายทะเลหลากหลายชนิด
อ่า
ช่วยอุ้มน้ำและป้องกันการสูญเสียน้ำวิตามิน
กับทีมงานอืมกับหัวหน้า
อี และ shea butter สามารถสมานรอยแตกได้อุ้ยให้เรียบเนียนชุ่มชื้น
<laughs> ไปพบปะกันแต่ แต่ มัน มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ก็คือ
เท้าแห้งแตกด้านสะดุดใยผ้า ใช้พอก้าสิคะที่ร้านขายยาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะจ๊ะ
ไปได้อยู่ ได้อยู่น้อยไม่ได้อยู่หลายวัน เพราะธุระ ธุระเขายังมีอยู่ แต่แม่น้อยน่ะ
ตัวแทนการรูดทั่วไปมีผลเพียงประการเดียวเท่านั้นนั่นคือการรูดและผมอยากรากนี้อยู่ในมือของฉัน
ไม่มีธุระอะไรนอกจากว่าเพื่อนจะมาหาวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านั่นแหละ แล้ว
ไม่เพียงแต่ราคาถูกเท่านั้นยิ่งกว่านั้นความเร็วของการรูดและการระเบิดนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
แต่เชฟเขามีธุระ จำเป็นต้องกลับบ้านด่วนเพราะเออ
สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่มีการเติมฮอร์โมนใดๆนี่คืออาวุธพิเศษของฉันที่จะหยั่งรากไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็ตาม
มีภารกิจที่จะบริจาคของให้
เมื่อรดน้ำเพียงเติมช้อนเต็มสามารถทำให้ใบเขียวและ
คน อ่า เด็กน้อยอนาถา แล้วก็
พืชพันธุ์เจริญเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง
ที่อาจารย์
ระบบรูทได้รับการพัฒนาอย่างดี
ที่วัด
นอกจากนี้ยังเพิ่มธาตุอาหารปานกลางหลายชนิดเช่นสังกะสีโรบแคลเซียมแมกนีเซียมและเหล็กที่พืชต้องการ
วัดหนองเป็ดกาเขาก็ตามตัว อ่าเชฟยันกลับด่วนเพราะเขามีให้ให้เชฟไปทำข่าว
ไม่ว่าจะเป็นการปักชำปักชำปักชำและปักชำต้นกล้ายังคงอย่างราก
ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ไป
สามารถใช้งานได้ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะปลูกดอก
ไป คือเขา เขามีงานมีการกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ยี่สิบแปด เชฟก็จะ จะไปทอดผ้าป่า อ่า ที่ อะไรสักแห่งนี่แหละ แม่น้อยก็ลืมเนาะ <laughs> เราก็ ทีมงานสะกิดข่าวก็ได้ทำบุญทำร่วมกันหมด เออ เอฟ ซี เชฟยัน แม่ๆจากต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกเขาก็ร่วมบุญมา เออ มีหน่อย มีนิดมีหน่อย เราก็ช่วยๆกันทำบุญด้วยกัน เอ่อ บริจาคให้คนยากไร้ เรา สิ่งไหนที่ ที่เขา เขาไม่มี อ่า การดาน ไม่มีอยู่มีกิน ไม่มีอันนู้น ไม่มีอันนี้เราก็ รวบรวมกัน มีน้อยทำน้อย เรา เราก็ไม่ทำให้เราลำบาก แล้วก็มีแม่ๆจากต่างประเทศหรือเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่เมืองไทย เออ อ่า ส่วนมากก็จะมีแต่ เอฟ ซี ของเชฟยัน อืม ที่อยู่แม่ๆต่างประเทศ อืม คนนิดคนหน่อยเราก็ผสมผสานกันซื้อของไปบริจาคที่ กันดารที่คนไม่มีอะไรจะกิน อืม มีหม้อหุงข้าว มีเสื้อผ้า มีอะไรอะไร เราก็เอาไปบริจาค ทำ เรา เราก็เป็นสะพานบุญ เชฟยัน ก็มีแต่ เอฟ ซี เชฟยันนั่นแหละ ส่วนมากเยอะ เออ แล้วก็พวกเราทีมงานสะกิดข่าว อ่า ร่วม ร่วมทำบุญด้วยกัน ใครมีน้อยก็ทำน้อย ใครมีมากก็แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธา แต่พวกเราไม่ทำให้พวก ไม่ทำให้ตัวเองลำบาก ทำที่ทำได้ เออ เรา เราไม่ ไม่ได้ทำเอาหน้าเอาตา อืม คือ เราทำด้วยใจมีน้อยทำน้อยเออเรารู้จักคำว่าแบ่งปันทำบุญส่วนหนึ่งเอาไว้กินส่วนหนึ่งอืมเอออยากไปเที่ยวเราก็มีเราก็ไปไม่มีเราก็ไม่ไป ที่เที่ยวนี้แม่น้อยไป happy มาก happy มากอืมมีความสุขอืมทำอะไรก็แบบ ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเอออย่างที่พักที่เขาเออที่อยู่อ่าที่หลับที่นอนก็เป็นกันเอง ก็ไม่ใช่ใครก็ลุงสงวนนั่นแหละเออเขาก็ดูแลเราดีเออกลัวแต่เราไม่ได้อยู่ได้กินเอาขนาดไปทำงานอ้าวยังหนีงานมาซื้อของมาให้เรากินที่บ้านกลัวเราไม่ได้กินเออทำเขาเขาดูแลเราดีเอออย่างอย่างเชฟอืมเขาเป็นลูกเขาก็ดูแลแม่น้อยเออเขาดูแลเป็นอย่างดีเออไปไหนมาไหนเขาเป็นหูเป็นตาให้เราตรงไหนเราเดินไม่ได้เขาก็จูงแขนเรากลัวเราหกล้มเขาเราไปกับเขาเขาดูแลเราเขา take care เราเราก็มีความสุขแล้วเออคนเราอย่าไปคิดอะไรเอออย่างน้อยๆเราก็เป็นคบกันมานานเป็นแม่เป็นลูกกันไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นใครใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาคือเราไม่ได้โดนเขาหลอกเขาจะมาหลอกเอาอะไรของเราเราไม่มีเออมีไม่ใช่ว่าไม่มีมีพออยู่พอกินไม่ได้ร่ำได้รวยพอจะไปให้คนนั้นคนนี้เออเราก็มีเออเป็นบางเวลาเออเราอาจจะเลี้ยงเขาบ้างอืมแต่ส่วนมากพูดตามตรงเลยนะมีแต่เขาให้เรากินจริงๆอืมไปเที่ยวนี้นะแม่น้อยไม่ได้ฟักเงินซื้ออะไรกินแม้แต่นิดเดียวคาบไหนกินตอนไหนมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นเชฟออกหมดจริงๆออกหมดไปไหนมาไหนค่ารถไฟใต้ดินค่าอ่าแท็กซี่เขาก็เป็นคนออกหมดเราไม่ได้ออกสักกระตังจริงๆเออไปซื้อไปซื้อผลหมากรากไม้อย่างเงี้ย
ทุกคนดูกระดูกสันหลังข้อที่สามสี่ห้าถูกกดทับเส้นประสาท
แม่น้อยจะเอาเงินแม่น้อยจ่าย
ทำให้เกิดอาการปวดหลัง
ไม่ต้องเดี๋ยวผมจ่ายเองอ่ะ
ร่วมกับปวดก้น ปวดขาจนกระทั่งฝ่าเท้าชาและเย็น
เข้าเซเว่น อ่ะ
อย่าเสียเงินไปมากกว่านี้
เราไม่ได้เตรียมอะไรไปพร้อมเงี้ยเราจะเอาครีมเราจะเอาอะไรเนี่ย
ปวดหลังไม่ต้องรักษา มีวิธีหนึ่งที่ทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องกินยา
เขา เขาก็จ่ายให้เราหมดคือเราอย่างน้อยๆแหละเข้าไปเขาเขาจะชวนเราไปแม่น้อยเข้าเซเว่นอ่ะขาดเหลืออะไรแม่น้อยที่ไม่ได้เตรียมไปด้วยแม่น้อยไปเอาเดี๋ยวแม่จ่ายนะไม่ต้องเขาให้เราเอาเงินใส่กระเป๋าคือเขาไม่ให้เราออกเลยอันนี้พูดตามตรงนะเขาจะมีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้เออเพราะเราไม่ไม่ก้าวก่ายส่วนตัวของใครของมันแต่ที่แน่ๆคือแม่น้อยไม่ได้จ่ายอะไรไปเที่ยวนี้เขาออกหมดของกินค่ารถค่าลาเออซื้ออะไรเออ ส่วนต่างเออหรือจะเออเราอยากกินผลไม้รากไม้เนี่ย เขาออกหมดอันนี้พูดตามตรงนะแม่น้อยไม่ได้ออกเชฟออกให้แม่น้อยหมดอืม จะข้ามถนนหนทางเขาก็จูงแขนเราเออ เขาก็เป็นหูเป็นตาให้เรา เนี่ยเขาดูแลอย่างนี้ แม่น้อยไปไหนมาไหนกับเขาแม่น้อยก็มีความสุขแล้ว อย่าไปคิดอะไรเลย เราไปไหนเรา เรามีความสุขเราก็ไปอืม คนเราก่อน อันนี้ก็ครึ่งครึ่งร้อยปีแล้ว อย่าไปคิดอะไร <coughs> ถ้าไปมีความสุขไปเถอะทุกคนอย่าไปคิดอะไรให้มันมาก คนเราก็แค่นั้นแหละอืม ไปรู้ใจกันรู้นิสัยใจคอกันอืม ไม่ อย่าเอาไป แบบ เป็นดราม่าเออคนอื่นเขาอาจจะคิด เป็นดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้เออเชฟหลอกแม่น้อยอย่างนั้นงี้ไม่มีทาง มีแต่เขาเป็นคนจ่ายเที่ยวนี้ยิ่งแม่น้อยไม่ได้ออกสักสลึง <laughs> นั่นแหละคนเรามันเป็นอย่างนั้นแหละ เออว่าไม่ได้ออกเนาะ ตอนเขามาส่งถึงโคราชแม่น้อยได้ออก ค่ารถทัวร์นั่งจากโคราชมาสองร้อยเจ็ดสิบบาทนั่นแหละคือออกอืม ไปอยู่กรุงเทพ เชฟยันออกหมดอันนี้ตามตรงพูดตามตรง กินข้าว มื้อเช้ามื้อเย็นมื้อมื้อเที่ยงเขาออกหมดแม้กระทั่งซื้อน้ำเป๊ปซี่อะไรต่ออะไร เขาเป็นคนออกหมดอืม แต่เราไปเที่ยวเรามีความสุขจริงอันนี้พูดตรงตรงๆเลยอืมโอเคนะคะแม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกก็ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ลุงป้าเอ่ออยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางปีใหม่นี้ขอให้เที่ยวกันสนุกนะคะกลับหาครอบครัวก็ขอให้ รักกัน เอ่อเที่ยวกับครอบครัวหาพ่อหาแม่หาลูกหาเมียก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านเดินทางปลอดภัยเด้อปีใหม่นี้เอาแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวสิ่งที่มันไม่ดี โยนลงไปเลยโยนทิ้งไปเลย ให้รักกันไว้คิดบวกนะคะรักกันไว้อย่าเกลียดกันมีอะไรก็อภัยให้ซึ่งกันและกันนะคะทุกคน รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันคนไทยด้วยกันโอ้เยอะแล้วโอเคแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสุดท้ายนี้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนทุกท่านด้วยนะคะขอฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปุนปุน